ตรงนี้เป็นส่วนของ ทานซัมนะครับ ส่วนของทานซัมอันนี้เราก็ตัดเข้าแบบตามรูปนะครับ พอได้แบบตามรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตัวท้องเนี่ย แบบมัน110เซนนะครับ110เซน ส่วนขอบบนเนี่ยมัน140เซนอันนี้เราเขียนแบบได้ขนาดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเสริมความแข็งแรงของทานซัมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นไม้ แผ่นแบนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรายึดตัว เครื่องนะครับ ตัวเครื่องหรือว่าตัวมอเตอร์ไกด์เนี่ยตัวนี้มันก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนตัวขอบด้านข้างเนี่ยที่ยึดกับตัว กาบข้างกับท้องเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้ในการ ยึดด้วยนะครับ ผมใช้เป็นโครงไม้นิ้วนะครับ ใช้เป็นโครงไม้นิ้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดตัวแผ่นไม้เนี่ย เราต้องเหลือขอบตรงนี้ไว้นะครับ เราต้องเหลือขอบตรงนี้ไว้ เพราะว่าขอบตัวนี้เดี๋ยวมันต้องมายึดกับตัวโครงเรือนะครับ โครงเรือที่ติดกับกาบข้าง ด้านล่างก็เช่นกันนะครับ ส่วนที่เราเหลือไว้เนี่ย เราต้องเหลือเผื่อโครงแล้วก็เผื่อแผ่นกาบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นระยะเนี่ยมันก็จะหดเข้ามา พอตัวโครง ประกบกับกาบข้าง จะมาใส่ลงล็อกพอดี ตรงนี้จะเสมอกัน นะครับ อันนี้พอนั่งเสร็จปุ๊บเราก็ยึดสกรู ให้แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะ ยึดนำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเวลาที่จะประกอบจริงเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวกาว ตะปูเสริมความแข็งแรงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ ผมจะเหลือขอบเนี่ยมันจะมีบ่าไว้นะครับ คือพื้นท้องเนี่ยพอเราตีกรอบ ยึดขอบท้องนะครับเราจะเหลือบ่าไว้ให้เท่ากับความหนาเท่ากับแผ่นข้างตัวนี้นะครับ เท่ากับแผ่นข้างตัวนี้ ส่วนมุมที่เราจะประกอบเนี่ย แผ่นข้างก็เหมือนกันเราจะตี กรอบเอาไว้นะฮะ มีขอบบนขอบกลางนะครับส่วนขอบล่างเนี่ยเราติดที่พื้นเรือนะครับ ก็คือว่าเราจะตีขอบเอาไว้แล้วก็ให้มันประสานกันนะครับ ประสานกันได้พอดีคือเวลาที่เรา ชิดเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสามารถยิงสกรูด้านข้างได้นะฮะ โอเคส่วนด้านล่างนี้ก็เหมือนกัน ด้านล่างเนี่ยเราเหลือขอบไว้แล้วเราจะยิงสกรูจาก นอก จากด้านนอกเนี่ย เข้าไปนะครับยิงด้านนอกเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเตรียมขอบด้านข้างเลย ให้เรียบร้อยก่อนที่จะประกอบนะครับเพราะเวลาที่เรามายิงด้านข้างหรือตะเข็บทีหลังเนี่ย มันจะทำงานยากนะครับแต่ หลายๆเทคนิคครับหลายๆคนก็จะใช้การ ยิงตะเข็บทีหลัง นะครับ มี2สิ่งที่ต้องคอยเช็คตลอดระหว่างการประกอบนะครับ นั่นก็คือจุดศูนย์กลางของเรือแล้วก็ระดับน้ำเอียงซ้ายขวานะครับ ต้องเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้เรือได้ศูนย์กลางนะครับ เราอาจจะใช้เป็นลูกดิ่งก็ได้นะครับ เช็คระหว่างจุดบน จุดหัวเรือท้ายเรือนะครับ ตอนที่เราประกอบนะครับ พื้น แทนซัมแล้วก็ตัวหัวเรือนะครับ ยังไงต้องมาร์ก จุดกึ่งกลางเอาไว้ด้วยตลอดนะครับ เพราะเวลาที่เราเช็คเนี่ยมันมีผลกับตัวเรือนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเจาะรูแล้ว นะครับ แล้วก็แต่ว่าเราเจาะนำเนี่ยใช้ดอกสว่านเจาะนำเข้าไปเนี่ย มัน ลึกเกินไปนะครับ แล้วก็สกรูเนี่ยหลวมไม่มีแรงยึดนะครับ เราก็เอา เนี่ย เราเจาะไปแล้วเนี่ยมันฟรีใช่ไหมครับ มันฟรี ไม่มีการยึดเราก็คลายออกมานะครับ แต่รูนี้ยังใช้ได้ครับ ก็ นี่เลย เห็นไหม ไม้จิ้มฟันครับ ไม้จิ้มฟันเล็กๆนะครับ หรือเศษไม้ก็ได้ นะครับ ยัดเข้าไปในรู นะครับ ยัดเข้าไปในรู แล้วเราก็ ยึดสกรูเข้าไป นะครับ มันก็จะมี แรงเบียด ให้สกรูเนี่ยยึดอยู่ได้นะครับ รูนี้ก็ ใช้ได้ปกติ นี่นะครับ จุดที่เรา ประสานกาวไว้นะครับ อาจจะมีรอย นะครับ ระยะที่มันห่างเล็กๆนะครับ ที่เราประสานกาวไว้นะครับ จุดพวกนี้เนี่ยก่อนที่จะลงเรซินนะครับ เราต้อง ขัดนะครับ ขัดให้เรียบเสมอ แล้วก็ พยายามลบรอยพวก กาวพวก อีพ็อกซี่พวกนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็ให้ ถึงเนื้อไม้นะครับ เพราะว่าตัวน้ำยาเรซินกับใยประสานเนี่ย มันจะเกาะติดกับ เนื้อไม้ได้ดีกว่านะครับ